สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกับผมเฮงบอลเต็งนั่นเองครับวันนี้ครับบอลค่อนข้างจะน้อยลีกมากๆครับและเป็นลีกเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับเฮงเลยได้คัดลีกมาทั้งหมดอยู่สามลีกครับเป็นไชน่าซูเปอร์ลีกฟินแลนด์พรีเมียร์และเป็นอาร์เจนตินาพรีเมียร์เช่นเดียวกันนะครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับ ศึกไชน่าซูเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างต้าเหลียนโปเปิดบ้านรับการมาเยือน เซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวนะครับคิกออฟเวลา หกโมงครึ่งนะครับ และคู่ถัดมานะครับ ศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ คู่ระหว่างฮอนก้าเปิดบ้านรับการมาเยือน เอช เจ เค เฮลซิง คิกออฟเวลา สี่ทุ่มนะครับและคู่สุดท้ายนะครับศึกสุดท้ายอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับ คู่ระหว่างบารากัสเซ็นทรัลเปิดบ้านรับการมาเยือนกิมนาเซียคิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวอื่นๆนอกเหนือจากคู่ที่เฮง ได้หยิบยกมาพูดในคลิปนี้ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ ในไลน์ของเฮงเฮงก็จะมีเรื่องการพูดคุยฟุตบอลกันนะครับและ แลกเปลี่ยนทัศนะกันครับในส่วนตัวนำที่เฮงให้ทุกวันนี้ก็บวกกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูผลงานเมื่อวานกันดูครับ มาดูผลงานเมื่อวานกันหน่อยนะครับตามที่เฮงได้เลือกไปนะครับอย่างคู่แรกนะครับอย่างไซนาโจเอ็นกับคู พี เอส นะครับสำหรับคู่นี้นะครับของคู พี เอส ก็ เรียกได้ว่าก็เสียกันไปนะครับสำหรับคู่นี้ครับแต่คู่อื่นๆอีกสองคู่เข้านะครับอย่างคู่ของทางฮาก้าที่เฮงได้เลือกไปตรงนี้ก็เข้านะครับกินเต็มนะครับแล้วก็คู่ของอย่าง Invest ก็เข้ากินเต็มไปนะครับสกอร์จบค่อนข้างสวยนะครับสำหรับ Invest นะครับ ก็ตรงนี้ครับก็ถือว่าเมื่อคืนทำกันทำกันกำไรกันไปนะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับที่เฮงให้ภายในไลน์ของเฮงนะครับเป็นคู่หัวค่ำหน่อยนะครับเวลาสองทุ่มอ่ะคู่ระหว่างกัวของกัวลาลัมเปอร์นะครับตรงนั้นก็เข้ากันไปอีกนะครับกินเต็มไปอีกเมื่อวานทั้งหมดสามคู่นะครับถือว่าเมื่อวานได้กำไรกันไปนะครับกำไรรวมก็เกือบ สองหมื่น กันเลยทีเดียวครับสำหรับเมื่อวาน เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างต้าเหลียนโปเปิดบ้านรับการมาเยือน เซี้ยงไฮ้เสี่ยวหัวนะครับเสินหัว คิกออฟเวลาหกโมงครึ่งนะครับเป็นบอลเช้านะครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่เสมอนะครับ ทั้งคู่นะครับต้าเหลียนโปครับแข่งรวมไปสิบเจ็ดนัดครับ ชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้หกได้ยี่สิบสี่เสียไปยี่สิบแปดเก็บแต้มในที่สิบเก้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสถิติการเล่นในบ้านสิบนัดเก็บชัยได้สามนัดเสมอสี่แพ้สามครับได้สิบหกเสียสิบหกนะครับ แต่ลูกได้เสียเท่ากันนะครับเก็บแต้มในที่สิบสามแต้มอยู่อันดับที่เก้านะครับถ้านับคะแนนจากในบ้านนะครับ วิเลจจากการชนะในบ้านที่ สามสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีกว่านอกบ้านค่อนข้างเยอะครับเพราะนอกบ้านเก็บได้ไปเพียงแค่อัตราชนะนะครับแค่นัดเดียวนั่นเองครับ มาต่อกันที่ทีมเยือนนะครับอย่างเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวนะครับ แข่งรวมทั้งหมด สิบเจ็ด นัดเก็บชัยได้ถึง เก้า นัดครับ เสมอ หก แพ้ สอง ได้ ยี่สิบสี่ เสีย สิบห้า เก็บแต้มได้ที่ สามสิบสาม แต้มอยู่อันดับที่ สาม ของตารางอัตราเฉลี่ยที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสถิติการเล่นนอกบ้าน เจ็ด นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ได้ สิบสอง เสีย เก้า ครับ เก็บแต้มได้ที่ สิบสอง แต้มนะครับ ก็อัตราเฉลี่ยที่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในนอกบ้านนะครับ แย่กว่าทางเล่นการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่ากับถ้ามาเจอทีมต้าเหลียนโปนะครับ มาต่อที่ทางผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมครับดูจาก สิบ นัดหลังสุดจะเป็นทางทีมเยือนอย่างทางเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวนะครับที่มีผลงานอัตราการชนะที่ดูดีกว่านะครับเรามาดูกันเรามาย่อเรามาย่อกันที่ ห้า นัดหลังสุดกันดูนะครับ ห้า นัดหลังสุดก็จะเป็นทางทีมเยือนอย่างทางเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าจริงๆนั่นแหละครับอย่างสองนัดล่าสุดครับก็จะเป็นทางเซี่ยงไฮ้ครับที่สามารถเก็บชัยได้นะครับจากการไปเยือนสองต่อสี่นะครับและจากการเปิดบ้านการมาเยือนสามต่อสองครับและนัดถัดมาก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง สองสอง และนัดสุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า เสิ่นหัวสามารถเก็บชัยไปได้อีกสองต่อหนึ่งนั่นเองครับแสดงว่ายังไม่เคยแพ้ให้กับทางต้าเหลียนโปมาเลยนั่นเองครับในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับแต่ในอัตราการชนะของราคานะครับทางเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวสามารถเก็บชัยจากราคาได้สามนัดนะครับแต่ถ้าทางต้าเหลียนโปเจ้าบ้านในวันนี้สามารถเก็บชัยได้สองนัดนั่นเองครับ เรามาต่อที่ผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับอย่างทางต้าเหลียนโปนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับในนัดล่าสุดเสมอกับทางปักกิ่งกัวอันไปนะครับ สองสอง นัดนัดถัดมานะครับเก็บชัยจากทางเฮ่อเป่ย เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง เก็บชัยทางเซินเจิ้น เอฟ ซี ไป ห้าหนึ่ง ครับและนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของเหมยโชเคอเจียนะครับตัวนี้ก็แพ้ไป สี่สอง และนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของกวางโจว เอฟ ซี เสมอไป ศูนย์ศูนย์ ครับ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาต่อที่ทางทีมเยือนนะครับอย่างเซี่ยงไฮ้เซิน ขออภัยครับอย่างเซี่ยงไฮ้ เสิ่นหัวนะครับ ชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์ครับผลงานค่อนข้างดีนะครับในนัดล่าสุดนะครับเขาสามารถเก็บชัยจากทางเหมยโชเคอเจียไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของ เจ้อเจียงกีนทาวครับยันเสมอไปได้ หนึ่งหนึ่ง ครับและนัดถัดมานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนซานตงไถ่ซานนะครับเก็บชัยไปได้ สองหนึ่ง ครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของปักกิ่งกัวอันนะครับเก็บชัยได้ ศูนย์สอง และนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนเทียนจินไทเกอร์เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับอัตราชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในแถบเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับถ้าเปิดที่ราคาปอนะครับต้าเหลียนโปสามารถสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้ถึงสี่นัดและแพ้ราคานี้เพียงนัดเดียวครับกับการครับเซี่ยงเซี่ยงไฮ้นะครับอาจจะดูดอกมานิดนึงนะครับก็เก็บชัยราคานี้ได้สามนัดและแพ้ราคาไปสองนัดครับถ้าเลือกกันสองทีมนะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางทีมเยือนอย่างทางเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวครับจะสามารถเก็บชัยเหนือทางต้าเหลียนโปไปได้นะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองในวันนี้ครับไวเขาลีก้านะครับ คู่ระหว่าง ฮอนก้าเอสพูเปิดบ้านรับการมาเยือน เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับคิกออฟเวลาสี่ทุ่มนะครับราคาจะเปิดที่เสมออีกแล้วนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับฮอนก้าเอสพูแข่งรวมไปยี่สิบสองนัดครับเก็บชัยได้สิบสองนัดเสมอห้าแพ้ห้านะครับได้สี่สิบหกลูกเสียไปยี่สิบเอ็ดลูกเก็บแต้มได้ที่สี่สิบสามขออภัยครับสี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สามของตารางอัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยจริงๆนะครับสถิติการเล่นในบ้านสิบเอ็ดนัดเก็บชัยได้เจ็ดนัดเสมอสามแพ้หนึ่งได้ยี่สิบเก้าเสียสิบเก็บแต้มได้ยี่สิบสี่แต้มนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีจริงๆเลยนะครับสำหรับทาง ฮอนก้า เอส พู ครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเองนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดครับ เรามาต่อที่ทีมเยือนนะครับ เอส เจ เค เฮลซิงกิแข่งรวมไปยี่สิบสองนัดเก็บชัยได้ถึงสิบห้านัดครับเสมอสี่แพ้สามครับได้สามสิบสี่เสียไปสิบแปดเก็บแต้มได้ที่สี่สิบเก้าแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับอัตรา win rate เฉลี่ยที่ หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมเยือนนะครับสิบเอ็ดนัดนะครับก็เก็บชัยถึงเจ็ดนัดเสมอสามแพ้หนึ่งหรือว่าเท่ากับทางเจ้าบ้านอย่างทางฮอนก้าเอสพูเลยนะครับได้สิบห้าเสียหกเก็บแต้มได้ที่ยี่สิบสี่แต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของการเล่นนอกบ้านซะด้วยนะครับอัตรา win rate เฉลี่ยเท่ากันกับทางเจ้าบ้านอย่างทางฮอนก้าเอสพูเลยครับอยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าคู่นี้สมน้ำสมเนื้อกันจริงๆเลยนะครับเรามาต่อที่ทาง ผลงานการพบเจอกันนะครับจะเป็นทางทีมเยือนอย่างทาง เอช เจ เค เฮลซิงกิมีผลงานที่ดูดีกว่าครับในนัดล่าสุดก็เป็นทางเฮลซิงกิเก็บชัยไปได้ หนึ่งสอง ครับนัดถัดมาเช่นเดียวกันครับ หนึ่งศูนย์ นัดถัดมาเป็นทางฮอนก้าเก็บชัยไปได้ หนึ่งสาม นัดถัดมาเสมอ ศูนย์ศูนย์ และนัดสุดท้ายแพ้กับทางเฮลซิงกิไป สี่สอง นั่นเองครับอัตราชนะของราคาของเจ้าบ้านน้อยมากครับเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นจะเป็นทางเฮลซิงกิที่สามารถเก็บชัยจากราคาไปได้นั่นเองครับ เรามาต่อที่ทางผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านอย่าง ฮอนก้า เอส พู กันก่อนนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองก็ผลงานกลางๆครับสองนัดล่าสุดครับผลงานนะครับก็ไม่ค่อยดีครับแพ้กับทาง เอช เจ เค เฮลซิงกิเป็น หนึ่งสอง นั่นเองครับ และนัดถัดมานะครับก็จะเป็นทางฮอนก้าที่ไปเยือนถิ่นของ เอฟ ซี ฮาก้าแพ้ไป สองหนึ่ง ครับนัดถัดมาเสมอกับทาง เอ ซี โอ ลูเป็น สองสอง ครับนัดถัดมานะครับเก็บชัยทาง เอช ไอ เอฟ เค ไปได้ สี่สอง และนัดสุดท้ายเก็บชัยทาง Invest Tempele ไปได้ ศูนย์ต่อสี่ นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไปต่อที่ทางทีมเยือนนะครับอย่างทาง จ่าฝูงนะครับอย่างทาง เอส เจ เค เฮลซิงกินะครับผลงานการแข่งขัน ห้า นัดหลังสุดครับชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ครับผลงานดีกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อยครับในนัดล่าสุดเก็บชัยจากทาง เอส เจ เค ไซนาโจเอ็นไปได้ สองหนึ่ง ครับและนัดถัดมานะครับเยือนทีมของเอสโรมาแพ้ไป สามศูนย์ ครับนัดถัดมานะครับเยือนทีมของฮอนก้าเอสพูเก็บชัยไปได้ หนึ่งสอง นัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเบติสนั่นเองครับแพ้ไป ศูนย์สอง ครับและนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือน เอช ไอ เอฟ เค เก็บชัยไปได้ สองหนึ่ง นะครับอัตราการชนะของราคาต่ำมากเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจอทีมระดับท็อปๆทั้งนั้นเลยนะครับเลยทำให้เขาแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อัตราการชนะ เกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับในแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับเจ้าบ้านอย่างฮอนก้าพูดเปิดที่ราคา เสมอครับเขาสามารถเก็บชัยจากราคาไปได้ถึงสี่นัดและแพ้ราคาเพียงนัดเดียวครับกับการเฮลซิงกิครับสามารถเก็บแพ้ราคานี้ได้สองนัดนะครับเจ้าไปสองและแพ้ไปหนึ่งนั่นเองครับ ถ้าเลือกกันทั้งสองทีมนะครับเฮงเขาเลือกอย่างทางทีมอย่างเฮลซิงกิครับจะสามารถเก็บชัยเหนือฮอนก้าเอสพูไปได้ครับเฮงเชื่อมั่นในพลังของจ่าฝูงครับ เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับศึกระหว่างบัก บารากัสเซนทรัลเปิดบ้านรับการมาเยือนกินมาเซียลาพาต้านะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับราคาจะเปิดที่เสมออีกแล้วนะครับวันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับสำหรับทั้งสามคู่นะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับก็เรามาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างพารากัสเซนทรัลกันก่อนนะครับแข่งรวมมายี่สิบเอ็ดนัดเก็บชัยได้เจ็ดเสมอหกแพ้แปดได้ยี่สิบสี่เสียสิบเสียยี่สิบเก้านะครับเก็บแต้มได้ยี่สิบเจ็ดแต้มอย่างที่สิบเก้าของตารางอัตราเรทอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสถิติการเล่นในบ้านสิบเอ็ดนัดเก็บชัยได้หกนัดเสมอสองแพ้สามได้สิบเจ็ดเสียสิบสามเก็บแต้มได้ที่ยี่สิบแต้มนะครับถือว่าเป็นทีมทีมท้ายตารางที่ทำผลงานการเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วมาตอนที่ทีมเยือนนะครับอย่างทางกิมนาเซียลาพาต้านะครับการแข่งขันยี่สิบเอ็ดนัดเก็บชัยได้สิบนัดเสมอหกแพ้ห้าครับได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบสองเก็บแต้มที่สามสิบหกแต้มอยู่ที่ห้าของตารางตามเรทเฉลี่ยที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับสี่การเล่นนอกบ้านสิบเอ็ดนัดเก็บชัยได้เพียงแค่สามนัดเสมอสี่แพ้สี่นะครับเก็บแต้มได้ที่ ขออภัยครับได้เจ็ดเสียเก้าเก็บแต้มได้ที่สิบสามแต้มอยู่อันดับที่ โอ้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเลยนะครับเป็นทางพารากัสเซนทรัลที่เล่นในถิ่นได้ดีกว่าเก็บแต้มได้เยอะกว่าด้วยนะครับ แปลกใจนะครับที่กิมนาเซียลาพาต้าทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับนอกบ้านอัตราเรทเฉลี่ยได้เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือเขาไม่มีแรงการเล่นนอกบ้านนะครับผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ลำต่อที่ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับก็จะเป็นทาง เจ้าบ้านนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองผลงานกลางๆอีกแล้วนะครับก็นัดล่าสุดไปเยือนถิ่นของเบเลสซาฟิตนะครับตรงนี้เก็บก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับนัดถัดมาเล่นในบ้านเก็บชัยได้ตามคาด สามหนึ่ง นะครับจากทางโกดอยคูสอันโตนิโอทอมบ้านะครับ สามหนึ่ง นะครับก็เป็นทางเจ้าบ้านเก็บชัยไปได้นะครับนะครับเยือนถิ่นของ จี เอ อู ลาเคนนะครับตัวนี้ก็ เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนัดถัดมาเล่นในบ้านเก็บชัยได้อีกแล้วครับ สองศูนย์ ลานุสนะครับแพ้ไปแพ้นัดถัดมาเยือนถิ่นของทางลิเวอร์เพจนะครับ สองศูนย์ แพ้มานะครับเจ้าบ้านอย่างทางบารากัสนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีกว่านะครับสถิติเล่นในบ้านก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการสูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ผลงานการเล่นในบ้านกันหน่อยนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านโดดเด่นมากเลยนะครับ ถ้าห้านัดหลังสุดนี่อัตรา win rate ชนะกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราชนะของราคาอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วมาเท่าไหร่ครับ ชนะสอง เสมอศูนย์ แพ้สามนะครับ ผลงานในนัดล่าสุดก็แพ้นะครับขณะเล่นในบ้านแพ้กับขับอัน เลดิโกดิเกนะครับส่วนตอนหนึ่งนัดถัดมาก็ไปเยือนถิ่นของทางเซนทรัลคาโดบา เอฟ ซี ดี อี ก็แพ้ไปนะครับ หนึ่งศูนย์ นัดถัดมาเก็บชัยจากทางอาร์เซนอลเดอซาลันดีไปได้ สองศูนย์ ครับและนัดถัดมาแพ้กับทางนิวเวสโอบอยไป สองศูนย์ นัดท้ายเก็บชัยจากทาง อินดิเพนเดนเต้ไปได้นะครับ สามต่อหนึ่ง นั่นเองครับ อัตราการชนะของราคาเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นอีกทีมนะครับที่เล่นในบ้านได้ดีกว่านอกบ้านนะครับสำหรับทางกิมนาเซียนะครับ อัตราการชนะของราคาถ้าเปิดมาที่เสมอนะครับ ก็จะเป็นทาง เซนทรัลนะครับที่สามารถเก็บชัยได้สามนัดนะครับ เจ้าหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับ กับกันนะครับเป็นทางกิมนาเซียที่เก็บชัยจากราคาได้น้อยมากเพียงหนึ่งนัดนะครับ เจ้าไปหนึ่งและแพ้ราคาไปสามครับสำหรับนัดนี้นะครับเฮงขอเลือกทีมที่อยู่อันดับที่สิบเก้าอย่างทางเซนทรัลนะครับบารากัสเซนทรัลครับจะสามารถ เก็บชัยนะครับจากทางกิมนาเซียได้นะครับ เพราะเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างดีเฮงไว้ใจครับการเล่นในถิ่นของทางบารากัสเซนทรัลครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับกับผมเฮงบอลเต็งครับตอนนี้เราก็เข้าสู่กันช่วงของการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นกระชับกับเฮงครับ ในวันนี้ครับเฮงคัดลีกมาทั้งหมดสามลีกนะครับเรามาเริ่มกันที่ลีกแรกอย่างไชน่าซูเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างต้าเหลียนโปเปิดบ้านรับการมาเยือนเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวนะครับคู่นี้นะครับเฮงเลือกไปอย่างทางนะครับทีมเยือนอย่างเซี้ยงไฮ้ เสิ่นหัวครับ จะสามารถเก็บชัยนะครับจากทางต้าเหลียนโปไปได้นะครับและคู่ถัดมาครับฟินแลนด์พรีเมียร์ครับศึกระหว่างฮอนก้าเปิดบ้านรับการมาเยือน เอช เจ เค เฮลซิงกิคู่นี้เฮงขอเลือกในพลังของจ่าฝูงอย่างเฮลซิงกิครับจะสามารถเก็บชัยเหนือทางฮอนก้าไปได้ครับและคู่สุดท้ายศึก อาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับคู่ระหว่างบารากัสเซนทรัลเปิดบ้านรับการมาเยือนกิมนาเซียนะครับตรงนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางเจ้าบ้านครับที่มีผลงานการเล่นในถิ่นได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับถึงแม้ คะแนนรวมนะครับจะอยู่ท้ายตารางก็ตามครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวอื่นนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่เฮงเจ็ดแปดเก้าครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือก็ได้นะครับ เพราะว่าในนั้นก็จะมีการพูดคุยทรรศนะบอลกันนะครับในทุกๆวันว่าชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนและมาขอตัว วี ไอ พี สำหรับคนที่เป็นสมาชิกของเฮงได้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งทำทำผลงานกันไปได้ค่อนข้างดีนะครับทำผลงานกันไปก็ได้ค่อนข้างเยอะครับ ในส่วนของวันนี้ครับเฮงก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ